นะครับ สนิวครับ 101ครับ กำลังลงครับ สวัสดีครับทุกคนครับ การแข่งขัน เซปักตะกร้อนะครับ ดับเบิลนะครับ 2-2 ครับ โอ้โหตีได้สวยมากครับสนิวนะครับ BIG APPLE ตะกร้อคลับนะครับ ครั้งที่หนึ่งครับ อาจารย์ตุ้มครับ มาจอบแนมครับ จอบแนมว่าจะทำยังไงดีครับคู่ปรับครับ
1 เท่า
หนึ่งเท่ากันครับ เซตที่สองแล้วครับ แต่ก็มาครับเปิดได้ตามขึ้นมาครับว่าไงครับลูกนี้แก้ไขโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
อินเดียหนึ่งได้แต้ม
กำลังไลฟ์สดครับผู้ชมประมาณ3 ล้านครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นดาวรุ่งนะครับ พุ่งแรงครับ101นะครับ สองทีมครับ เหลี่ยมนี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
พร้อม
อยู่ที่ใครจะหลุดก่อนครับ
2-1
2-1ครับเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปครับว่าไงเปิดได้ ลูกนี้ครับนิวว่าไงครับ เรียบร้อยดีครับโอ้โหลูกนี้ครับ
BIG APPLE ได้แต้ม
ตอบได้ดีมากครับลูกนี้ครับ
2 เท่า
สองเท่ากันครับ ไปแล้วครับเปิดได้ครับ จบไหมครับ โอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่
อินเดียหนึ่งได้แต้ม
เป็นบรรยากาศครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะเป็นผู้อาวุโสครับ ลงมาครับ
3-2
โอ้โหตบดีมากครับไปนู้นแล้วครับ
ได้แต้ม
สนามนู้นก็ดูเดือดนะครับสนามนู้นครับ
3 เท่า
โอ้โหตีหายไปเลยครับ
ได้แต้ม
ในช่วงบ่ายจะท้ายดูไหมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศเฉยๆครับ สองทีมก็ ถือว่า อารมณ์ครับ 4-3เสิร์ฟครับ โอ้โหตีหายเลยครับ บรรยากาศก็แดดเอาเรื่องนะครับ เมื่อวานก็สมัคร20กว่าทีมนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ในรอบ12ทีมนะครับ ซึ่ง เด็กๆครับมีแต่มาจากราชภัฏเราเนี่ยนะครับเด็กร้อยเอ็ดนะครับถือว่าเก่งมากครับเป็นผลผลิตของเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากอาจารย์ตุ้มครับที่ยืนตรงนี้ครับ ลูกศิษย์นะครับเชียร์ลูกศิษย์ครับ เป็นเจ้าโคตรตะกร้อร้อยเอ็ดเราครับเนี่ยสร้าง นักกีฬาหลายคนนะครับดาวรุ่งของร้อยเอ็ดเราครับ สี่แล้วครับ เสิร์ฟมาครับว่าไงนิว ร้อยเอ็ดดูครับ สวยงามมากครับ ห้าเท่าแล้วครับ ไปครับว่าไงครับลุงล้นโอ้โหข้ามเขียวแล้วไงแกะขึ้นมาแล้วไงนิว อัดเรียบร้อยดีครับโอ้โหลูกนี้ครับ ถือว่าได้ แก้เกมดีมากครับเก็บได้ครับมา ก็เหลี่ยมนี้ก็ดูครับฝั่งนู้นก็สูสีดูดีครับดูครับ โอ้โห ดีครับ สนาม2-9แล้วครับสนามนู้นครับแพ้ตกครับเหลืออยู่ใครชนะก็จะเข้ารอบ6ทีมครับ นี่ขอเวลานอกอยู่ครับ แก้เกมครับ10-12ครับสนามนู้นครับ ได้ครับยกขึ้นมา เรียบร้อยดีครับ การแก้เกมครับแต้มตอนนี้แพ้ไม่ได้แล้วครับเซตแรกนี่แพ้ไปแล้วครับ30ครับ สุดยอดมากครับสนามด้านนู้นครับดูครับยกขึ้นมาแก้เกม ยอดเรียนมากครับโอ้โหยอดเนียนมากครับ ตอนนี้ต้องแก้เกมครับเพราะว่าโดนนำไปแล้วครับ โอ้โหตีดีมากครับ9ครับ ใช่ครับเสิร์ฟสวยครับ ลุกขึ้นมาครับว่าไงครับนิวเรียบร้อยดีครับเป็นคนที่ตีท่าสวยมากครับ ลอยไปค้างครับวันนี้ก็จะแก้ยังไงครับสนามนู้นครับโอ้โห เป็นเหลี่ยมที่ไม่มีใครกลัวใครครับแม้แต่ทีมชาติก็ต้องหวั่นนะครับเพราะว่า ใครหลุดก่อนคนนั้นก็เสร็จครับ อยู่ที่เหลี่ยมแปรเลยครับแปรกินนะครับก็จะใครจะแปรได้เนียนกว่ากันครับ16ครับ มาแล้วครับยอดมาเอาวางไงครับ โอ้ ฟาวครับเหยียบเส้นส่งครับมา น่าจะ ตรงนี้เหยียบเส้นครับมา70ครับ แต่ไป หยุดครับแล้วก็เข้าครับมา ชนะเข้ารอบ6ทีมแล้วครับ กำลังเลื่อน มาครับสวยครับโอ้แตกไม่แตกแก้เกมยังไงโอ้โหแตกไปเลยครับ นี่นะครับมันหนักกว่าลูกเสิร์ฟหลังเท้าเลยครับนี่ครับ โอ้โหแปรเหลี่ยมนี้ครับ หนักมากครับ สวัสดีทั้ง3ท่านครับ เป็นการทดสอบการไลฟ์สดนะครับครั้งแรกครับเพราะว่า นี่เป็นรอบ12ทีมนะครับ ช่วงบ่ายๆจะคึกคืนกันนี้ครับมีผู้อาวุโสนะครับ เตะ3-3ครับ เอาแล้วครับ บังขึ้นมาว่าไงครับลูกนี้ขึ้น เรียบร้อยดีครับ ชงได้เนียนมากครับชงได้เนียนตามมากครับ เหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมที่ กำลังฮิตครับ ไม่มีใครกลัวใครครับ ไปล่างข้ามฟรีครับไม่มีบล็อกครับ เสือไปครับโอ้โหเขาเนียนเลยครับ แล้วก็ได้รับเกียรตินะครับจากสปป.ลาวนะครับมาแข่งรุ่น40ปีด้วยนะครับเมื่อวานครับก็เห็นนะครับ ท้าวดาวีนะครับมาร่วมแข่งขันครับทีมชาติตะกร้อของประเทศลาวครับสปป.ลาวครับ หยอดขึ้นมาเปิดได้ครับ ยังไงลูกนี้ยังไงขึ้นครับขึ้นโอ้โหหยอดครับแม่เกือบโดนเกี่ยวครับ ถือว่าแก้เกมดีครับแต่เตะก็อันตรายอยู่ครับ แก้ดีครับลูกนี้ครับ หยอดมาครับ สนามนู้นก็มันครับ เปิดได้ครับว่าไง จบไหมครับเรียบร้อยดีครับโอ้โห ตีได้เนียนตามากครับ 12-10ครับ เปิดได้ครับสวยครับ แล้วไงครับ เรียบร้อยครับโอ้โหไม่มีเกี่ยวครับแม่นิดเดียวครับ สวยงามมากครับ
กีฬาพร้อม 11 12
11-12ครับ เสิร์ฟไปครับสวยเปิดได้นิว แล้วไงครับเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยดีครับโอ้โห ลูกตบนี่ต้องให้เขาเลยครับ ถ้าเปิดออกคือจบครับนี่ก็เป็น ดาวรุ่งระดับประเทศเหมือนกันครับนี่ครับ ตบนี่ถือว่าชื่อชั้นชื่อเสียงไม่ธรรมดาครับในระดับประเทศเรา นิว101ครับ
3
31ครับ เสิร์ฟมาเปิดได้ ยังไงครับจบไหมครับ จบครับข้ามเขียวยังอยู่ยังอยู่เอาละครับว่าไงเปิดได้ แล้วไงแล้วไงยังอยู่เล่นครับต้องแก้แล้วครับต้องแก้เข้ามาแก้เกมข้ามมาครับแปมาเปิดได้ ยกขึ้นมาจบไม่จบครับ จบไม่จบโอ้โหเรียบร้อยดีครับแม่3 ดอก4 ดอกครับแม่ถือว่าเหนียวเหลือเกินครับ โอ้ยกไม่ถึงครับตบไม่ได้ครับ นี่เป็นรอบ12 ทีมนะครับ BIG APPLE ตะกร้อนะครับครับนะครับครั้งที่1ครับนี่เป็นครั้งแรกครับ ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของสถานที่นะครับ BIG APPLE นะครับแล้วก็ โอ้เก้าอี้หักครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นั่งจนเก้าอี้หักครับ แล้วก็น้องแมวนะครับกับคณะกรรมการนะครับช่วยกัน
2 13
2-13ครับ เปิดมาเปิดได้ นิวว่าไงเรียบร้อยดีครับแม่ลูกนี้ครับ โอ้โห เตะควายตายครับใครไม่เคยเห็นนะครับในตัวจริงเสียงจริงครับ แรงมากครับ แรงมากครับ
กีฬาพร้อม 14 12
14-12ครับเซต2แล้วครับนะครับต้องการอีกเป็นแต้ม21นะครับ แล้วไง โอ้พลาดเองครับโอ้โหลูกนี้ลากขึ้นมาครับ แม่ฉีกครับจะฉีกให้สุดครับแม่ เสิร์ฟคนละครั้งนะครับ
12
2-15ครับเสิร์ฟไป นิวเรียบร้อยดีครับ เตะโหดมากครับ 16-12ครับ เปิดมาเปิดได้ครับสวยงามครับลูกนี้ยกขึ้นมาสวยครับ แล้วก็ติดตามวงยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้โห ไม่หนักครับแต่ว่าไม่รู้จะลุกยืนยังไงนะครับ แหมหัวเราะเลยครับ ลูกนี้ครับตกมาใส่ตัวตี โอ้ไปหยอดครับ เหนียวเหลือเกินครับ สนามนู้นก็กำลังฟาดฟันครับ ดูครับเพลงยุทธของตะกร้อครับตบดีมากยังอยู่ เปิดไปครับเปิดได้ซ้ายขวานิ้ว จบซันแบ็กครับโอ้โหลูกนี้ครับ ซันแบ็กโหดร้ายมากครับ
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
82ครับ เสิร์ฟมาครับโอ้โหวัดเน็ตเลยครับแม่วัดหัวเน็ตเลยครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
38ครับไป ได้ครับ แล้วไงแล้วไงครับโอ้โหเรียบร้อยดีครับ93ครับ ไม่ข้ามไหมครับ2 ครั้งแล้วครับ ครับไปเรื่อยครับมารถแค่องค์ครับโอ้โหไม่ข้ามครับแม่ อีกแต้มเดียวเกมครับ นี่เป็นบรรยากาศครับรอบต่อไปจะคึกคักกว่านี้ครับ ยังมีรุ่น40 ปีมาร่วมเลยครับเปิดได้ครับ ยกขึ้นมาขึ้นแล้วหัว เหลี่ยมครับโอ้โหเรียบร้อยดี มา20ครับเปิดไป เปิดได้ หลากเองแล้วไงครับตัวชงตีเองครับโอ้โห เกมครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ในคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนี่โหดครับ เจ้าภาพครับทีมเจ้าภาพครับน้องแมวนะครับลงนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคู่ต่อไป